สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Investor Network เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีสมัคร Binance TH นะครับ by Gulf Binance นะครับพร้อมกับลิงก์สมัครจาก partner นะครับที่จะได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมการเทรดนะครับสูงถึง 20% ตลอดชีพด้วยนะครับโดยวิธีการที่จะได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมการเทรดนะครับมีด้วยกัน 2 วิธีนะครับวิธีแรกเพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์สมัครใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับซึ่งเป็นลิงก์พิเศษจากทาง partner นะครับจะได้รับส่วนลดพิเศษในเรื่องของค่าธรรมเนียมการเทรดนะครับสูงถึง 20% นี่คือวิธีแรกนะครับวิธี 2 ก็คือ หลังจากที่เราโหลดแอปพลิเคชันมาเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถกรอกโค้ดตรงนี้นะครับในตอนแรกที่สมัครได้เลยนะครับเพื่อนๆก็จะได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมการเทรด 20% เหมือนกันนะครับโอเคครับหลังจากที่เรากดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้มานะครับมันก็จะมาขึ้นหน้าตาแบบนี้ วิธีการที่เราจะสมัครนะครับเราจะต้องใช้อีเมลในการสมัครนั่นเองนะครับซึ่งอีเมลเราก็สามารถใส่ตรงนี้ไปได้เลยครับแล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับรหัสผ่านก็จะต้องประกอบไปด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ตัวพิมพ์เล็กตัวเลขแล้วก็อักขระพิเศษนะครับขั้นต่ำก็คือ 8 ตัวนะครับผมโอเค หลังจากที่เราใส่อีเมล password เป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆก็เลื่อนลงมานะครับแล้วก็ติ๊ก 2 ตรงนี้ได้เลยนะครับข้าพเจ้าได้อ่านตกลงและยอมรับนะครับกดตรงนี้ 1 ทีนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับข้าพเจ้าได้ตกลงและยอมรับที่จะรับข้อมูลข่าวสารนะครับกดตรงนี้เสร็จปั๊บนะครับก็กดสร้างบัญชีไปได้เลยครับ แล้วเราก็เลื่อนตรงนี้มาครับ โอเคเลื่อนให้ตรง ทีนี้นะครับเราก็ต้องไปนำรหัสผ่านนะครับ6หลักด้วยกันนะครับโดยรหัสตรงนี้เนี่ยเขาจะส่งไปให้เรานะครับที่อีเมลของเราที่เราทำการลงทะเบียนไปเมื่อกี้นี้นะครับเราก็ไปนำรหัส 6 ตัวมาใส่ตรงนี้ได้เลยครับโอเคครับพอเรามาถึงหน้าอีเมลนะครับ Binance เนี่ยเขาก็ส่งรหัสมาให้เรานะครับเราก็นำเลข 6 หลักตรงนี้นะครับไปใส่ได้เลย 440890 440890 โอเค หลังจากใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับมันก็จะมาถึงหน้านี้นะครับ ทีนี้วิธีการต่อไปนะครับ เราจะต้องทำการยืนยันตัวตนนะครับ เพื่อจะใช้บัญชีของ Binance TH ได้นะครับ เราก็กดไปต่อเลยครับ ยืนยันตัวตนตรงนี้ได้เลย แล้วก็กดยืนยันตัวตนต่อไปได้เลยครับ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับเขาจะมี QR code เพื่อให้เราดาวน์โหลดนะครับทั้งระบบ iOS และ Android นะครับถ้าใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดมานะครับเพื่อนๆก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาก่อนได้เลยครับแล้วก็ไปดาวน์โหลดมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วเราก็ไปล็อกอินนะครับผ่านทางแอปพลิเคชันของ Binance TH ได้เลยโอเคครับหน้าตาแอปพลิเคชันเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ Binance TH นะครับเรากดคลิกเข้ามาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับเราก็เข้าไปล็อกอินได้เลยครับโดยการมากดตรงนี้ครับเมนูด้านบนซ้ายมือนะครับที่เป็นรูปคนตรงนี้ กดคลิกเข้ามานะครับแล้วก็กดด้านบนตรงนี้ได้เลยครับเข้าสู่ระบบนะครับก็นำอีเมล password ที่เราสมัครไปเมื่อกี้นะครับมาใส่ตรงนี้ได้เลยโอเคครับพอมาถึงหน้านี้นะครับตรงนี้มันเขียนว่ายังไม่ได้รับการยืนยันนะครับเราก็กดคลิกเข้าไปตรงนี้ได้เลยครับขั้นแรกนะครับเราจะต้องเปิดใช้งานการยืนยันตัวตนแบบ 2 ขั้นตอนก่อนนะครับก็คือระบบ 2FA ซึ่งอีเมลเนี่ยเราได้ยืนยันไปแล้วเมื่อกี้นี้นะครับทีนี้ก็เหลือหมายเลขโทรศัพท์นะครับเราก็กดดำเนินการต่อไปได้เลยครับเพื่อจะยืนยันหมายเลขโทรศัพท์นะครับในรูปแบบของ 2FA ก็กดดำเนินการต่อไปได้เลยครับ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ แล้วเราก็ใส่เบอร์ของเราไปได้เลยครับ หลังจากใส่เสร็จปั๊บก็กดยืนยันครับ โอเค ทีนี้เราก็ต้องยืนยัน 2FA นะครับ ด้วย 2 ช่องทางด้วยกันนะครับ ก็คือทางโทรศัพท์แล้วก็ทางอีเมลนะครับ เราก็กดคำว่าส่งรหัสตรงนี้ได้เลยครับ ทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะครับ หลังจากที่เรากดส่งรหัสเสร็จปั๊บนะครับ เราก็ไปนำเลข OTP นะครับ เพื่อมายืนยันทั้งทางโทรศัพท์แล้วก็ทางอีเมลตรงนี้ได้เลยครับ หลังจากใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็กดตกลงไปได้เลยพอใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเขาก็จะขึ้นว่าคุณได้ยืนยันหมายเลขโทรศัพท์สำเร็จแล้วนะครับเราก็กดยืนยันตัวตนต่อได้เลยครับเขาก็จะขึ้นประกาศมาแบบนี้นะครับแล้วกดติ๊กถูกตรงนี้ได้เลยครับแล้วก็กดดำเนินการต่อไปได้เลยพอมาถึงตรงนี้นะครับขั้นตอนการเปิดใช้งานบัญชีนะครับเราก็กดดำเนินการต่อไปได้เลยครับ มาถึงขั้นตอนนี้นะครับเราจะต้องนำบัตรประชาชนนะครับมาถ่ายด้านหน้าของบัตรประชาชนนะครับแล้วก็ด้านหลังของบัตรประชาชนด้วยนะครับซึ่งในการถ่ายตรงนี้นะครับเน้นอย่างหนึ่งนะครับก็คือแสงจะต้องชัดนะครับและภาพเนี่ยจะต้องชัดเจนด้วยนะครับถึงจะผ่านนะในขั้นตอนนี้พอเราถ่ายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเรากดดำเนินการต่อไปได้เลยครับทางแอปนะครับเขาก็จะขึ้นข้อมูลของเรานะครับที่ตรงกับบัตรประชาชนของเรานะครับถ้าเกิดเราตรวจสอบเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็กดยืนยันต่อไปได้เลยครับ มาถึงขั้นตอนนี้นะครับจะเป็นการตรวจสอบการเคลื่อนไหวนะครับเราจะต้องไม่สวมหมวกนะครับเราจะต้องไม่สวมแว่นตานะครับและเราก็ต้องห้ามใช้ฟิลเตอร์นะครับแล้วก็อยู่ในที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอนะครับถ้าเรามาถึงหน้านี้ปั๊บเราก็กดดำเนินการต่อไปเลยครับโอเคหลังจากที่เราทำตามที่เขาแนะนำหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการยื่นหน้าเข้ายื่นหน้าออกกระพริบตาหันซ้ายหันขวานะครับรวมไปถึงการฉีกยิ้มกว้างๆนะครับพอเราผ่านเสร็จปั๊บก็จะมาถึงหน้านี้นะครับการตรวจสอบการเคลื่อนไหวนะครับก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็กดดำเนินการต่อไปได้เลยแค่นี้เราก็รออย่างเดียวครับใช้เวลาไม่เกิน 24 ชั่วโมงนะครับในการตรวจสอบการยืนยันตัวตนของทาง Binance TH นะครับผมเรากดตกลงไปได้เลยครับแค่นี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการสมัคร Binance ประเทศไทยอย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้มีบัญชี Binance ประเทศไทยนะครับสามารถสมัครใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับจะได้รับสิทธินะครับพิเศษเป็นส่วนลดค่าธรรมเนียมการเทรดนะครับ 20% ตลอดชีพด้วยนะครับข้อดีนะครับของ Binance ประเทศไทยตอนนี้เนี่ยก็คือมีเหรียญเยอะมากๆนะครับแล้วก็ค่าธรรมเนียมถูกนะครับ UI สวยใช้งานง่ายมีความเสถียรนะครับมีภาษาไทยและกลต.คุ้มครองนะครับถูกกฎหมายปลอดภัยแน่นอนนะครับส่วนข้อเสียนะครับของทาง Binance ประเทศไทยเนี่ยก็คือยังไม่มีฟังก์ชันในเรื่องของการเทรดฟิวเจอร์และมีรูปแบบการทำกำไรเพียงแค่รูปแบบเดียวนะครับก็คือรูปแบบของ spot นะครับเหมือนกับทาง Exchange Bitkub นั่นเองก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการสมัครและการยืนยันตัวตน Binance ประเทศไทยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะก็จะขอบพระคุณมากๆเลยครับสำหรับวันนี้ผมเต็นท์ Investor Network ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ